วันนี้ค่ะปิ๋วก็จะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ของปิ๋วเองค่ะทุกคนกฎแห่งการกระทำเราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นหรือสิ่งที่เราเรียกว่ากฏแห่งกรรมนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนตอนในอดีตอะค่ะปิ๋วมักจะมีคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าเอ๊ะทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้นะ เอ๊ะเขาบอกว่าดวงฉันช่วงนี้จะดวงไม่ดีนะดวงฉันจะตกนะ อดีตนะคะปิ๋วเคยเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนและปิ๋วมั่นใจว่าหลายๆคนตอนนี้คุณก็กำลังรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะแต่จริงๆปิ๋วจะบอกทุกๆคนนะคะที่เวลาเราบอกว่าเฮ้ยเวรกรรมอะไรของฉันหรือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน นั่นก็คือผลจากการที่เราลงมือกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราส่งออกไปค่ะไม่ว่าเรื่องของความคิดคำพูดและการกระทำแล้วผลที่มันสะท้อนกลับมาสู่เราอะค่ะนั่นคือผลแห่งกรรมหรือกฏแห่งกรรมในสิ่งที่เราได้คิดพูดและกระทำออกไป ทั้งที่เราคิดพูดกระทำอย่างที่เรามีสติรู้ตัวหรือแบบที่เราไม่มีสติแต่ส่วนใหญ่ค่ะสิ่งที่เราส่งออกไปนั้นทุกคนจะเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่เราไม่มีสติรู้ตัว แล้วแน่นอนพอผลลัพธ์มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอะค่ะเราก็โทษว่าเป็นกรรมเวรของฉัน แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่านั่นแหละเกิดจากการที่เราลงมือกระทำออกไปหรือเราส่งออกไปแบบที่เราไม่มีสติแล้วเราก็เลยทำแบบนั้นนะคะซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็เกิดเป็นแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเกิดจากการที่เราค่ะได้ส่งออกไปทั้งความคิดคำพูดและการกระทำแบบที่เราไม่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเองค่ะปิ๋วจะยกตัวอย่างให้เป็นตัวอย่างที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของปิ๋วเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วค่ะตอนนั้นค่ะปิ๋วได้มีโอกาสเข้ามาในอยู่วงการของการ ขายหมอนยางพารา แล้วตอนนั้นปิ๋วก็คือจะวิ่งขายหมอนยางพาราทั่วประเทศและปิ๋วมีไปจังหวัดหนึ่งค่ะแล้วไปคนเดียวไม่ได้มีเพื่อนที่รู้จักไปด้วย และปิ๋วได้มีโอกาสไปเจอบุคคลหนึ่ง ซึ่งบุคคลนี้บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ปิ๋วรู้จักคำว่ากฏแห่งกรรมและความโลภที่เรามีอยู่ในตัวเองวันนั้นค่ะปิ๋วรู้ค่ะว่าการที่เราสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้จะทำให้เราสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วตอนนั้นค่ะเราก็ตาลุกวาวแล้วเราก็รู้สึกว่าดีจังเลยถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเราจะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เราไม่ต้องแบบว่าต้องลงแรงเราเยอะเราก็มีรายได้เข้ามา ด้วยความที่วันตอนนั้นค่ะปิ๋วมีความโลภที่อยากได้เงินโดยที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงเราเยอะ เราลงมือกระทำอย่างไม่มีสติคิดแบบไม่มีสติและลงมือกระทำแบบไม่มีสติเพื่อหวังว่าจะได้เงินที่มากขึ้น จากการที่เราไม่ต้องลงแรงในการต้องวิ่งไปขายหมอนแต่ละจังหวัด เชื่อและไว้วางใจจากคนที่เราไม่เคยรู้จักเลย รู้จักกันครั้งแรก เขาบอกให้เราโอนเงินให้เราทำอะไรเราทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แล้วครั้งนั้นปิ๋วก็มีปรึกษาเพื่อนด้วยและเพื่อนบอกว่าปิ๋วระวังนะมีคนที่เขาหลอกแบบนี้เยอะนะ ปิ๋วได้ยินค่ะ แต่ มันไม่ได้เข้าไปในความรู้สึกของเราเพราะเราให้ความโลภของคำว่าเงิน มันอยู่เหนือคำว่าสติของเรา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือปิ๋วโดนหลอก และนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปิ๋วต้องขึ้นสถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความ แต่สุดท้ายก็ได้เงินคืนค่ะแต่ไม่ทั้งหมดทุกคน ก่อนหน้านั้นปิ๋วก็ถามตัวเองว่ากรรมอะไรของฉันเนี่ย ฉันทำเวรทำกรรมอะไรนักหนา แต่พอวันนี้ค่ะปิ๋วมาเรียนรู้ฝึกฝนเรื่องของระบบจิต ปิ๋วก็เลยได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ปิ๋วกระทำออกไปค่ะ นั่นคือผลหรือกฏแห่งกรรมที่ปิ๋วได้รับ จากการที่ปิ๋วลงมือกระทำแบบไม่มีสติ จนสุดท้ายผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเงินหายไป เพราะการที่เราค่ะ ให้ความโลภของการที่เราอยากได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นแบบง่ายๆ แล้วพอผลลัพธ์มันเกิดขึ้น เราชี้หน้าโทษคนอื่นโทษเวรโทษกรรม แต่เราไม่เคยหันกลับมาแล้วโทษตัวเราเองแล้วเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน ทั้งที่มีคนเตือนเราแล้วแต่ทำไม เราไม่รับฟังเพราะตอนนั้นค่ะเราไม่มีสติแล้วเราก็ได้รับผลแห่งการกระทำนั้น แล้วเราก็บอกว่า เฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการชีวิตที่เป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้กระทำแบบนั้น แต่เรากระทำค่ะปิ๋วกระทำค่ะทุกคนแต่ปิ๋วกระทำลงไปแบบที่ไม่มีสติรู้ตัว วันนี้สิ่งที่ปิ๋วได้เรียนรู้จากเคสที่เกิดขึ้นกับปิ๋วเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วค่ะ ผลแห่งกรรมที่เกิดขึ้นก็คือการที่ปิ๋ว ไม่มีสติ ให้คำว่าโลภของการอยากได้เงินเยอะ มันมีอำนาจเหนือกว่าสติปัญญาของเราจึงทำให้เราสูญเสียทางด้านการเงินของเราไป นี่คือกฏแห่งกรรมและเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดปิ๋วกำลังส่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไปเพราะปิ๋วโลภที่อยากได้เงินแบบที่ไม่ต้องการพัฒนาตัวเราเองพอเราคิดแบบที่เราไม่มีสติเราก็ลงมือกระทำแบบที่เราไม่มีสติเราจึงได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แบบที่เราบอกว่าเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ได้ต้องการ เหมือนตอนนี้ค่ะทุกคนเราอยู่ในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ การช้อปปิ้งแบบออนไลน์ หลายๆครั้งค่ะในอดีตที่ปิ๋วไม่มีสติกับการใช้เงินเราเห็นเสื้อผ้าสวยๆเราซื้อเสื้อผ้าโดยที่ซื้อเสื้อผ้าเกินกำลังของตัวเราเอง นำเงินในอนาคตมาใช้ แล้วทำให้ตัวเราเองใช้เงินเกินตัว เพื่อมาส่งเสริมอัตตาหรืออีโก้ของตัวเราเองโดยการที่เราบอกตัวเราเองว่า เพื่อให้ตัวเองดูดีแต่เราต้องมีสติด้วยว่าการที่เราจะใช้เงินนั้นมันเกินกำลังของการใช้เงินที่เรามีอยู่หรือเปล่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เงินในอนาคต เพื่อมาส่งเสริมอัตตาอีโก้ตัวเราเองแล้วเงินนั้นที่เราใช้ค่ะไม่ได้สร้างมูลค่ากับตัวเราเองที่สามารถพัฒนาศักยภาพของเราเพิ่มขึ้นได้ ต่อให้เราแต่งตัวสวยๆดูดีเท่าไหร่ก็ตามค่ะแต่ข้างในของเราค่ะมันไม่ได้เพิ่มทักษะเพิ่มพัฒนาศักยภาพตัวเราเพิ่มขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ชีวิตเราก็เลยไม่ดีขึ้นแต่สิ่งที่เราได้ในทางกลับกัน เราได้หนี้สินที่เพิ่มมากขึ้น เงินเราหายไป แล้วเราก็ไม่มีสติในการใช้เงินแล้วเราก็มาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วพอเราเจอโปรโมชั่นแบบนั้นอีก เราก็ทำแบบนั้นอีกเพราะเราไม่มีสติรู้ตัว เราไม่สามารถเอาชนะ เรื่องของโปรโมชั่นนั้นได้ เราจึงเป็นเหยื่อของโปรโมชั่น แล้วเราก็สงสัยว่าทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้น ทำไมเรารับผลแห่งกรรมนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเรายังคงกระทำแบบเดิมๆ คิดพูดกระทำแบบเดิมๆ เราจึงได้รับผลลัพธ์แห่งการกระทำนั้นหรือกฏแห่งกรรมนั้นแบบเดิมๆเกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่ถ้าเราค่ะต้องการที่จะมีเงินที่มากขึ้น การกระทำของเราเพื่อสร้างให้เรามีเงินที่มากขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้น การกระทำแบบมีสติคือการที่เรานำเงินมาพัฒนาตัวเองเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างศักยภาพให้ตัวเองสร้างมูลค่าให้กับตัวเราเองแล้วเรานำสิ่งที่เราเรียนรู้ค่ะเพื่อมาสร้างรายได้ต่อยอดธุรกิจของเราต่อยอดอาชีพของเรานั่นแหละค่ะคือการที่เรากำลังใช้กฏแห่งกรรมการกระทำที่เราออกไปเพื่อสร้างผลลัพธ์เป็นกรรมดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วพอเรานำเงินค่ะเพื่อมาพัฒนาศักยภาพของตัวเราเอง สร้างมูลค่าให้กับตัวเราเอง เงินนั้นก็งอกงามเพิ่มพูน และสติปัญญาของเราความตระหนักรู้ของเราก็งอกงามเพิ่มพูนซึ่งเป็นสิ่งที่มันอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครสามารถเอาสติปัญญาของเราไปได้ นี่คือการที่เราค่ะ กระทำ สร้างกฏแห่งกรรมให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในแนวทางที่เป็นกรรมดีเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิตของเรา หากวันนี้คุณปรารถนาที่จะมีกรรมดี ปรารถนาที่จะได้ผลการกระทำที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณต้องลงมือในการคิดพูดและกระทำ เพื่อสร้างสติให้กับตัวคุณเอง และเวลาคุณเจอความท้าทายคุณเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์บททดสอบของชีวิต คุณจะมีสติ ที่จับความคิดของคุณได้ ว่าคุณต้องลงมือกระทำแบบไหน เพื่อสร้างผลกรรมที่ดีที่คุณปรารถนาและต้องการให้เป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนอย่างที่แม่ชีสันสนีท่านบอกไว้ว่าเราทุกๆคนฝึกจิตได้เมื่อเราฝึกฝนในเรื่องของจิต ให้กำลังจิตของเรามีกำลังที่เข้มแข็ง เราจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายก้าวข้ามอุปสรรคก้าวข้ามบททดสอบก้าวข้ามพฤติกรรมนิสัยเดิมๆที่มันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตเราได้แล้วเมื่อนั้นแหละค่ะเมื่อการกระทำของคุณเปลี่ยน คุณก็จะได้ผลลัพธ์แห่งกรรมที่เป็นผลลัพธ์ดีที่คุณปรารถนาและคุณต้องการได้ เพราะการที่เราฝึกจิตจะสร้างกำลังสติ ให้กับเราสร้างปัญญาให้กับเราทำให้เราดำเนินชีวิตในลู่ทางที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้นหากคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต การฝึกฝนเรื่องของระบบจิต เพื่อสร้าง ชีวิตใหม่ให้กับตัวเราเอง นี่คือทางออกที่ปิ๋วบอกเลยว่า เป็นทางออกที่เราทุกๆคนค่ะจำเป็นต้องฝึกฝนและต้องเรียนรู้ จะทำให้เรามีสติมากขึ้นในการก้าวข้ามสิ่งต่างๆได้และดังนั้นอยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาฝึกฝนเรื่องของระบบจิตกันนะทุกคนเราจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราแบบยั่งยืนขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตและมีสติมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นสามารถสร้างสรรค์ชีวิตให้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ